คุณแม่แก้ขัดคืนนี้ตามมาลุ้นระทึกกับฉากใหญ่หนีตายของคู่พระนาง เมื่อสกายมาเรียโดนเติร์ก ณัฐชนนจับตัวมาต่อรองกับครอบครัวพระเอก งานนี้ต้องร้อนถึงหลุยส์เฮสต้องรีบมาช่วยแล้วเลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นฉากบู๊ที่ต้องใช้พลังแบบสุดๆ เพราะทั้งสภาพอากาศที่ร้อนและทั้งหลุยและสกายที่ต้องวิ่งหนีกันกลางแดด ส่วนเติร์กก็วิ่งตามยิงไม่ยั้งเหมือนกัน ก็ต้องมาลุ้นว่าทั้งคู่จะหนีรอดหรือไม่ ห้ามพลาดคืนนี้หลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ
โหวันนี้บูด้วย
เหงื่อซกเลยค่ะ
อันนี้คือละครบูใช่ไหมตอนแรกไม่รู้ไง ไม่รู้ว่าเป็นละครบู
บู <laughs> ตอนแรกหนูคิดว่าดราม่า comedy แต่บูเยอะมาก
วิ่งกันยิงกันแต่สนุกนะครับสกายนี้โอ้โหเขาดูเหมือนเป็นนักบูที่แบบเข้มแข็งมาก ปลื้มมากครับปลื้มมากหวังว่าวันหนึ่งจะได้บูด้วยกันแบบเต็มๆ
ขอร้องขอร้องเมื่อกี้หนูเกือบหัวใจวายตายอ่ะรู้ไหมแบบว่า คือวิ่งแบบวิ่งเฉียดเอฟเฟกต์แบบไม่ถึง1ก้าวอ่ะคือ
ไม่ถึง 19อะไรพี่วิ่งอยู่ข้างหลังหนู
หนูรู้สึกว่ามันอยู่แบบมันอยู่ข้างหูหนูเลยอ่ะ
บังเอฟเฟกต์ให้ คือฉากเมื่อกี้ผมชื่นชมเขามากเลยนะครับ คือพอเราแบบวิ่งหลุดไปแล้วแล้วก็ cut ผมก็หันไปหาเขาสกายเป็นไรเปล่าเขายืนร้องไห้อยู่
กลัวจริงกลัวจริง
ร้องไห้แบบน้ำตาไหลก็เลยถามว่าเอ๊ะนี่หนูร้องไห้ที่เข้าฉากแบบเป็น inner หรือว่าแบบ
ก็ด้วยก็ถือว่า support กันแบบว่ามันได้
ร้องไห้เอฟเฟกต์ อ๋อ
feeling จริง ๆ แต่ข้างในคือแบบ จะช็อกตายแต่คิดว่าเออถ้าโดนพี่หลุยส์ก็คงโดนก่อน หนูก็จะโดนเบาลงนิดนึงนั่นคือกำลังใจที่หนูคิด
ขอบคุณมากครับ อ๋อขอบคุณครับ โอ้โห ซึ้งเลยครับซึ้งมาก
ล้อเล่น
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ